สวัสดีครับ พบกับผมเหน่งสลันในรายการสดหมดเปลือก Special ครับ
나도 모르게 숨이 헉 하고
ในเรื่องพาตุฆาตเนี่ยเหน่งรับบทเป็นศศินครับศศินก็เป็นทหารอากาศ แล้วก็เป็นหม่อมหลวงด้วยก็คือชื่อเต็มก็คือหม่อมหลวงศศินครับก็ ในเรื่องก็เป็น character จะเป็นแบบ เป็นคนที่ค่อนข้างมีระเบียบวินัยตั้งใจเรียนแต่ว่าก็จะมีความเอาแต่ใจตัวเองแบบเหมือนมีความเป็นลูกคุณหนูด้วยอะไรเงี้ยครับก็แบบ ทำให้ตัวละครของศศินเนี่ยก็จะเป็นทหารที่แบบว่าเฮ้ย เราก็ เหมือนทำอะไรทำประโยชน์เพื่อประเทศชาติในแบบของเรา
라 보여 눈에 시선이 왔다는 걸.
ก็จริงๆแล้วการเตรียมตัวของ ก่อนที่รับบทเรื่องนี้ค่อนข้างยากมากเพราะว่าหนึ่งต้องแบบเตรียมร่างกายด้วยแล้วก็มีคิวบูด้วยแล้วก็ต้องเตรียม เกี่ยวกับข้อมูลที่แบบว่าเอาไว้ใช้ในการเล่นละครที่แบบเพราะว่าเราไปเล่นเป็นทหารมันค่อนข้างแบบเราหาข้อมูลจากอะไรพวกนี้ได้น้อยมากๆเลยครับก็แบบต้องทำการบ้านหนักมากเพราะว่า มันเป็นเรื่องที่ ค่อนข้าง ก็ หนักไหมคือแบบมันไกลตัวเรามากครับทำให้แบบว่าแบบ มันค่อนข้างกดดันมากสำหรับหนูเลยครับ
취한 듯이 몽롱해 널
มีพี่แหม่มคัทยา
เออ ใช่ครับก็โอ้โหพี่ๆทุกคนสอนเหน่งแบบ เยอะมากๆเพราะว่าแบบเราเป็นนักแสดงใหม่ด้วยแล้วก็แบบว่าเรายังไม่ค่อยมีประสบการณ์ในการเล่นละครจริงๆอะไรเงี้ยคือนักแสดงรุ่นใหญ่ก็แบบคอยให้คำปรึกษาเราว่าเอ้ยตรงนี้เนี่ยเขาแบบ ควรจะแบบ ไปในทิศทางไหนอะไรเงี้ยครับแล้วก็แบบว่าคอยส่งอารมณ์ให้เราแบบทำให้เราแบบว่าเล่นง่ายขึ้นมากๆก็แบบว่าต้องขอบคุณพี่ๆนักแสดงรุ่นใหญ่ด้วย
네 옆에서 걷고 싶어.
มีครับก็ซีนที่ประทับใจเป็นซีนแรกๆเลยที่แบบได้มีโอกาสเข้าฉากกับพี่กบทรงสิทธิ์พี่โต้งเหน่งรัดเกล้าแล้วก็ อานงครับก็แบบรู้สึกว่าเข้าทั้งสามคนพร้อมกันซีนเดียวอะไรเงี้ย คือซึ่งแบบซีนเนี้ยเป็นซีนแรกที่เข้ากับผู้ใหญ่แล้วก็ พอได้มีโอกาสเข้าปุ๊บเราก็ตื่นเต้นมากก่อนหน้านั้นเราตื่นเต้นมากเรากังวลมากว่าแบบเฮ้ยเราจะทำได้ดีไหมเพราะว่าแบบเราแบบกลัวจะเป็นแบบตัวถ่วงหรือเปล่าเพราะว่าพี่ๆเขาก็แบบเล่นกันเก่งมากเลยพอใช่เพราะว่าพอเราเข้าไปเล่นจริงๆ โอ้แบบณเทคแรกครับก็คือแบบ เราเข้าไปพูด แล้วทีเนี้ยมันจะมีบทพูดของพี่กบที่พี่กบพูดกับเราประโยคนึงแค่ไม่กี่คำแค่แบบประมาณ 3-4 พยางค์อะไรเงี้ยแต่ว่ามันแบบมันมีแบบพลังบางอย่างที่แบบมันพุ่งมาแบบกระแทกหน้าเราเลยอะเรารู้สึกว่าแบบอันเนี้ยมัน เขาแบบ พูดคำแค่แบบ ไม่ได้มีน้ำหนักอะไรด้วยแบบหมายถึงว่าก็แค่พูดธรรมดาแต่แบบเรารู้สึกได้ถึงอารมณ์ที่เขาส่งมาให้เราอะไรเงี้ยรู้สึกว่าประทับใจมาก
까만 입맞춤을 달래요.
ความคาดหวังคือหนิง ไม่คาดหวังว่ามันจะ ดังหรือเปล่าหรือว่าจะต้องเป็นที่รู้จักอะไรขนาดนั้นแต่ว่าสิ่งที่หนิงคาดหวังจากเรื่องนี้ก็คือแบบหนิงได้ แสดง ความเป็นศศินออกมาแบบได้อย่างเต็มที่หรือเปล่าอะไรครับอันนี้คือเป็นสิ่งที่คาดหวังกับตัวเองมากกว่าเพราะว่าเราเป็นนักแสดงใหม่ด้วยเราประสบการณ์น้อยเราก็พยายามอยากจะทำให้ได้ดีที่สุด ที่เราทำได้อะไรครับ นอกจากความสนุกอะคือมันมีอีกหลายอย่างนะเพราะว่ามันได้ข้อคิดได้อะไรหลายๆอย่างเพราะว่าในเรื่องเนี่ยค่อนข้างจะแบบเน้นไปที่มีหลายประเด็นเลยก็คือแบบมีประเด็นของการเป็นทหารการรบด้วยแล้วก็แบบเหมือนแล้วก็ยังมีประเด็นครอบครัวด้วยซึ่งสำคัญซึ่งเป็นเรื่องหลักเลยของเรื่องนี้นะครับประเด็นครอบครัวค่อนข้างใหญ่มากก็แบบว่าอาจจะเป็นความรักของแม่กับลูก พ่อกับลูกหรือว่าแบบเพื่อนรักกันอะไรเงี้ยครับก็แบบว่ามันเป็นอะไรที่แบบว่า มันค่อนข้างแบบ พบเจอได้น้อยในสังคมไทยสมัยนี้อะไรเงี้ยเพราะว่าละครนี้เป็นละครพีเรียดด้วยก็แบบว่า น่าติดตามมาก
취한 듯이 몽롱해
ก็ที่ตัดสินใจเป็นสัตวแพทย์เนี่ยก็เพราะว่า ตอนเด็กๆเนี่ย ผมมีโอกาสได้วิ่งเล่นอยู่ในแบบคลินิกของคุณพ่อได้เห็นคุณพ่อทำงานเพราะว่าคุณพ่อผมก็เป็นสัตวแพทย์เหมือนกันครับก็ รู้สึกว่าสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่แบบนอกจากมันจะแบบเท่ด้วยเพราะว่าแบบเห็นคุณพ่อผ่าตัดเห็นคุณพ่อแบบรักษา อะไรอย่างเงี้ยครับฉีดยาอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันเท่ดีว่ะแล้วก็ บวกกับการที่เราแบบเราชอบดูสารคดีด้วย ก็เลยทำให้เราแบบ รู้สึกว่าเรา ซึมซับอะไรจากคุณพ่อทั้งสารคดีด้วยแล้วก็แบบ ทำให้เราแบบว่ารู้สึกว่าอยากเรียนอยากแบบช่วยเหลือสัตว์อะไรเงี้ยครับ
Eureka, Eureka.
เด็กทุกคนอ่ะมันมีความฝันที่แบบอยากมีอะไรเป็นของตัวเองอยากจะทำอะไรด้วยมือของตัวเองอะไรครับหนึ่งก็เลยรู้สึกว่าเราเป็นสัตวแพทย์ด้วยแล้วก็แบบ สิ่งนี้คือหนึ่งมีโอกาสแบบไปดูงานที่เมืองนอกมาตอนนั้นไปดูที่อเมริกาก็ไปดู wellness center ของอเมริกาว่าเขามีอะไรบ้างก็เลยแบบว่าค้นพบว่าแบบจริงๆแล้วที่ไทยอ่ะมันยังไม่ค่อยมีเลยนะแบบเนี้ยแล้วมีแบบมี demand ที่คนต้องการด้วยเพราะว่า คนที่เขารักสุนัขจริงๆที่เขาเลี้ยงเป็นลูกจริงๆอ่ะเขาก็ต้องการทำอะไรแบบนี้อะไรเงี้ยก็คือแบบไปดูที่ นู่นเขาจะมีแบบ มีสปาต่างๆมีแบบอะไรเงี้ยซึ่งเราก็ adapt จากที่นู่นมาก็คือแบบ research เองด้วยอะไรเงี้ยครับแล้วก็เอามาสร้างเป็น wellness center เพราะว่า เราแบบอยากให้คุณภาพชีวิตของน้องหมาน้องแมวอ่ะคือแบบดีเทียบเท่ากับคนเลยอะไรเงี้ยครับที่หนึ่งคิดไว้ก็เลย เป็นแรงบันดาลใจในการเปิดฮาโตะขึ้นมาครับ
가슴이 하고 외쳐 네가 모르게.
ก็ ความยากของการเป็นสัตวแพทย์ก็น่าจะอยู่ที่แบบว่าเราไม่สามารถสื่อสารกับน้องหมาน้องแมวได้อะไรเงี้ยครับก็ เราอาจจะต้อง ใช้วิธีการต่างๆตรวจเพิ่มว่าแบบเอ้ยเขาเป็นอะไรนะอย่างเช่นเวลาน้องหมาน้องแมวปวดท้องเนี่ยเขาก็จะบอกเราไม่ได้ว่าเขาปวดท้องแต่ว่าถ้าเป็นคนเราก็จะบอกหมอได้เลยว่าเอ้ยผมปวดท้องตรงนี้ครับตรงนี้ครับอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ต้องมีวิธีการตรวจที่แบบว่าจะได้รู้ว่า เขาเจ็บตรงไหนเขาตอนเนี้ยสภาพร่างกายเขาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับอันเนี้ยเป็นความยากของสัตวแพทย์
Give me some sugar.
ก็คือมันไม่ได้ คือเคสมันไม่ได้ประทับใจอะไรมากอยู่แล้วเพราะว่าแบบเพราะว่าน้องเขาป่วยเราก็แบบอยากให้เขาหายอะไรเงี้ยแต่ที่ประทับใจคือ เวลาแบบ เรารักษาจนน้องเขาหายแล้วอะแล้วแบบแววตาสีหน้าของเจ้าของณขณะที่แบบว่าแบบเขารู้สึกว่าลูกเขาหายแล้วอะไรเงี้ยมันแบบ มันทำให้เราแบบมีแรงในการทำงานเพิ่มขึ้นแล้วก็แบบแบบรู้สึกว่าอาชีพนี้เป็นอาชีพที่แบบจริงๆแล้วเราก็ไม่ได้ให้ เราก็ไม่ได้ให้ฝ่ายเดียวแต่ว่าคือพอแบบสุดท้ายแล้วเขาก็เป็นการแบบเขาก็ให้เรากลับคืนด้วยกับความภูมิใจของเราอะไรเงี้ย
Yeah.
คือหนึ่งคิดว่ามันเริ่มจากความรักก่อนเพราะว่าแบบเหมือนเรารักเราอยากจะช่วยเหลืออะไรเงี้ยรู้สึกว่าแค่ถ้าเราอยากจะช่วยเหลือเขาเราอยากจะทำให้เขาแบบมีคุณภาพชีวิตที่ดีอะไรเงี้ยครับรู้สึกว่าแบบตรงเนี้ยคือแบบเป็นหัวใจของสัตวแพทย์
벌써 내 머릿속에 들어와 내 눈에 아른거려가.
ก็คือแมวตัวเนี้ยชื่อไอ้ร้อยครับเป็นแบบเป็น อ่ะคุณปู่เป็นคนตั้งชื่อให้ก็คือแบบมันชอบมาแบบ คือบ้านเนี่ยจะมีแบบมีบริเวณนิดนึงแล้วมีรั้วอะไรเงี้ยก็คือแบบแล้วก็มีคลินิกอยู่ด้านหน้าก็แบบว่าแมวตัวเนี้ยมันชอบแบบ เหมือนมันชอบกระโดดข้ามรั้วเข้ามาแล้วก็มาแบบกินแล้วคุณปู่ก็จะนั่งอ่านหนังสือพิมพ์ตรงแบบตรง นอกบ้านตรงบริเวณบ้านอะไรเงี้ย คุณปู่ก็ไปหยิบเดินแอบไปหยิบอาหารแมวให้มันกินบ้างอะไรเงี้ยเหน่งก็ให้มันบ้างเวลามันเจอมันอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าเฮ้ยพอไปไปมาๆมันเริ่มไม่ไปไหนเลย <laughs> แล้วก็เลยแบบแต่เราก็ผูกพันกับมันด้วยแบบแล้วก็แบบ มีช่วงหนึ่งมันก็เป็นเรื้อนอย่างเงี้ยครับแล้วก็เลยแบบเอ้ยมันไม่มีใครดูแลมันอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเอามันมารักษาจนหายอะไรเงี้ยแล้วก็แบบก็เลี้ยงเลยแล้วกันอะไรเงี้ยเพราะว่ามันก็อยู่กับเรามานานเนี่ยก็แบบก็เป็นที่มาของว่าแบบไอ้ร้อยมันเข้ามาอยู่บ้านได้ยังไง
뺏어 걷고 싶어.
ก็ผูกพันเรื่อยๆนะคือเราก็ผูกพันกับมันอยู่แล้วก่อนที่เราจะเริ่มเลี้ยงมันอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็ให้มันก็เหมือนเดิมครับมันก็เหมือนเดิมเดี๋ยววันดีคืนดีเดี๋ยวสักพักมันก็ออกไปเที่ยวของมันแล้วเดี๋ยวก็กลับมาอะไรเงี้ยเย็นก็กลับมากินข้าวอะไรเงี้ย
อืม อืมอืมอืม อ๋อ อ่าแปลว่าไม่ได้เลี้ยงปิดใส่กรงอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อืม ไม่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 เพราะว่ามัน ร้อยมันค่อนข้างเป็นแมวที่แบบมันชอบอยู่คนเดียวด้วยมันจะเล่นเฉพาะเวลาที่มันอยากเล่นเพราะฉะนั้นเวลาที่มันอยากทำอะไรก็ปล่อยมันตามธรรมชาติเลยครับก็แบบ
อ่า อืม
ให้มันมีความสุขที่สุด
숨이 하고 외쳐
ก็ จริงๆก็เหมือนจะใช่นะครับคือ บอกพยายามบอกอยู่ว่ามันก็ไม่น่าใช่แต่ว่าจริงๆแล้วมันคือใช่แหละเพราะว่าทุกคนก็รักมันอะไรเงี้ยครับ
อืม
Hey, hey, give me some sugar.
อืมหนิง คือมันหนิงไม่ได้บอกแบบ เหมือนอยากให้แรงบันดาลใจดีกว่าเพราะว่าแบบเพราะว่าการเป็นสัตวแพทย์มันแบบมันไม่รู้จะให้กำลังใจยังไงเพราะว่ามันเรียนหนักมากครับ
อืม อืม
แต่ว่าแบบเรารู้สึกว่าอาชีพนี้มันมีคุณค่าเพราะว่า เหมือน เราพอเราได้รักษาได้แบบทำให้น้องหมาน้องแมวตัวสักตัวหนึ่งเนี่ยจากที่เขาแบบใกล้ตายแล้วกลับมาหายดีเป็นปกติเนี่ยมันเป็นแบบอะไรที่แบบว่าAmazing มากนะสำหรับเหน่งเหน่งรู้สึกว่า สิ่งนี้เป็นสิ่งที่แบบทำให้เหน่งแบบ ยังรักในอาชีพนี้และทำในอาชีพนี้ต่อไปได้เรื่อยๆเพราะว่า เราพอเราเห็น เวลาเขามีความสุขเขาอะไรเงี้ยแล้วเรารู้สึกดีไปด้วยเลยครับ
อืม
ก็อยากให้เอาตรงเนี้ยมาเป็นแรงบันดาลใจดีกว่าว่าแบบ เออถ้าเราทำสิ่งนี้ได้อะมันทำเพื่ออีกหลายได้มันทำประโยชน์ให้กับอีกหลายชีวิตได้จริงๆ
อืม
คือเหน่งก็เหน่งจะค่อนข้าง fix ตารางค่อนข้างแบบมากอะไรเงี้ยครับเพราะว่า
อืม
ละครก็จะ fix อยู่แล้วว่าถ่ายแบบอาทิตย์หนึ่ง3 ถึง 4 วันอะไรเงี้ยแต่ว่า เวลาที่เหลือเหน่งก็จะเอามาเข้าคลินิกหรือว่าแบบเอาไป เข้าเวรที่โรงพยาบาลสัตว์อะไรเงี้ยเพื่อแบบเราจะได้แยกกันไปเลยเพราะว่าเราไม่อยากทำอะไรที่มันครึ่งๆกลางๆว่าแบบเอ้ยเช้าต้องไปนี้เย็นต้องไปนี้อะไรเงี้ยเราก็เลยแบบ fix วันไปเลยว่าแบบวันนี้ต้องทำอันนี้วันนี้ต้องทำอันนี้อะไรเงี้ยเราก็ต้องมีวินัยกับตัวเองเพิ่มขึ้น
อืม อืมแปลว่าเราอยากให้มันไปได้ดีทั้งสองอันเลย
ใช่เพราะว่าอาชีพสัตวแพทย์ก็เป็นอาชีพที่หนึ่งรักมากเหมือนกัน
왔다는 걸. Yeah.
รู้สึกว่าการแบบมีสมาธิกับสิ่งที่เราต้องทำตรงหน้าให้ดีที่สุดเราไม่จำเป็นต้องไปคิดเรื่องอื่นเวลาเรา
อืมอืม
ทำงานงานหนึ่งอะไรครับคือแบบเพราะว่าเราอยากให้มันสำเร็จได้100%จริงๆอะไรเงี้ยครับก็แบบว่าแบบ
อืม
แล้วตั้งใจกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าน่าจะเป็นคติที่แบบใช้อยู่
อืม
다시 몽롱해
ครับก็แต่ตอนนี้ก็ไม่ค่อยได้โฟกัสเรื่องหัวใจเท่าไหร่เพราะว่าแบบว่าเพราะว่า
อืม
ค่อนข้างทำงานหนักมากเพราะว่าแบบพาตุฆาตก็เล่นแบบรับบทหนักด้วยแล้วก็แบบหนึ่งมาเปิดคลินิกด้วยแล้วก็มีทำงานที่โรงพยาบาลด้วยอะไรเงี้ยก็แบบว่าทำงาน7 วันเลยก็แบบ
อืม
ไม่ค่อยมีเวลาอยู่แล้วตอนนี้ครับ
들어 생각나게 만들어
ก็
ใช่กับเรื่อย
เปิดใจนะครับก็เปิดใจนะแต่ว่า
อืม
ก็ถ้าแบบเจอคนที่มันใช่จริงๆหรือว่าแบบเข้ากับเราได้แล้วก็แบบว่าแบบ เพราะเราไม่ค่อยมีเวลาให้อะไรเงี้ยก็แบบว่าก็เปิดใจครับ
까지 기다리기만 하려
ก็ไม่จำเป็นนะก็แต่ว่าแบบแต่ว่าการที่แบบว่าแบบ
อืม
ขอให้แค่เข้าใจเราเราก็โอเคแล้วเลยครับ
อืม
널 불러
ไม่ค่อยเชื่อครับ <laughs> ไม่ค่อยเชื่อเพราะว่าแบบแบบ
อืม เออ
การที่ มัน ด้วยความที่เรียนสายวิทย์มาเงี้ยมันก็จะแบบไม่ค่อยได้คิดเรื่องนั้นอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันเป็นแบบ
เออ
มันเป็นอะไรที่ มันจริงๆมันก็บอกไม่ได้นะว่าเรื่องพวกนี้อะไรเงี้ยครับแต่ว่าก็ ก็อาจจะมีหรือเปล่าพรหมลิขิต <laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ก็ ก็ต้องรอ
ก็ต้องรอดูต่อไปครับครับ
อืม
취한 듯이 몽롱해 널 불러 네가 들리게.
ก็ขอบคุณทุกคนที่แบบว่าติดตามหนิงทาง IG หรือว่าทางไหนก็ตามนะครับ ก็ขอฝากละครเรื่องพาตุฆาตด้วยครับก็เรื่องนี้เป็นเรื่องที่แบบว่าหนิงตั้งใจมากๆแล้วก็เป็นแบบ big project ที่สุดในชีวิตของหนิงเลยก็แบบอยากให้ทุกคนดูด้วยครับแล้วก็ฝากฮาโตะ Pet Wellness Center ของหนิงด้วยก็ที่นี่ก็เป็นแบบเป็นคลินิกที่แรกที่หนิงแบบตั้งใจที่จะเปิดขึ้นมาเพราะว่าแบบเราเห็นว่ามันยังมีสิ่งที่ประเทศไทยยังไม่ค่อยมีเช่นคือการแบบพัฒนาคุณภาพชีวิตของน้องหมาน้องแมวอะไรครับแล้วก็เลยสร้างเป็น Wellness Center ขึ้นมาก็คือมี เป็น Prevention Clinic ป้องเป็นแบบเวชศาสตร์การป้องกันก็คือแบบป้องกันก่อนที่จะเกิดโรคหรือว่าแบบมีการตรวจโรคมอนิเตอร์โรคตลอดอายุของน้องหมาอะไรเงี้ยแล้วก็ยังมีโซนที่เป็นโซนสปาด้วยก็คือแบบเป็นโซนที่ทำให้น้องหมาแบบมาผ่อนคลายเหมือนคนเราแบบไปนวดอะไรเงี้ยน้องหมาก็มีเหมือนกันก็คือมาทำสปาแช่น้ำนวดอะไรเงี้ยครับก็แบบว่าถ้าใครว่างๆก็พาแวะ พาน้องหมาน้องแมวมาทำสปากันได้ครับที่ฮาโตะ Wellness Center ครับ